อ่า
บัวดูข้างล่างไง
อ่าอ่ะเชิญครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเกิดท่านใดตกนะครับ เรามีรถรับส่งครับเก็บฟรีส่งฟรีถึงบ้านนะครับ อ่า เดี๋ยวรถคุณพี่เข้าไปนะครับ
ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรี
เพราะว่าคุณพี่มีบัตรรับสวมใส่รองเท้าได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวฝนตกนะครับผม อ่า ถ้าฝนตกมานี่เสียเวลานิดนึงเลยนะ
ฮะ มา ไปดิ
อ่า
ฮะ
บริการถ่ายภาพได้นะครับ อ่า ถ้าเราถ่ายก็ยกมือดักกวักมือเรียกเราได้นะครับ
ถ่ายรูปไง ไหวไหม
พร้อมใส่กรอบได้สวยเลยนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สบาย
อ่าช่างภาพมาครับถ่ายภาพหน่อยแล้ว อ่า เนี่ย เดี๋ยวขวดน้ำวางไว้ตรงนี้ก่อนได้ครับตอนนั้นเราก็ถือไปด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนลงจะหิวนะครับ อ่า ตอนลงนะครับมีบันไดเลื่อนนะครับ ครับผม อ่าเนี่ยช่างภาพจับซีนให้ครับ ตรงไหนครับที่มีมีคอนฟ lict นะครับ
บัวนั่งลงนี่
อ่าเดี๋ยวช่างภาพเราก็จับซีนให้นะครับ
บัว นั่งลงไหม
ริมไหนมุมไหนนะครับ
นั่งลงถ่ายรูปไง
ถอดถอดแมสได้นะครับถอดแมสเก็บใส่กระเป๋าดอนได้นะครับ
ดูดิดูข้างล่างดิ
อ่า อ่าท่านใดนะครับ จะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ ยกมือดักกวักมือเรียกเราได้นะครับผม